ข้า
หันเย่ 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 รีบฟื้นสิหันเย่ หันเย่ จะหลับไม่ได้นะ ท่านรีบฟื้นสิ
เหรินอันเล่อ
ข้าอยู่นี่ข้าอยู่นี่ ท่านอดทนอีกหน่อยนะจะนอนต่อไม่ได้แล้วนะ ท่านอดทนไว้
ข้า ข้าก็แค่ แค่เหนื่อยนิดหน่อย
ข้าจับนกไปส่งสัญญาณ ท่านอดทนอีกหน่อยนะอีกไม่นานพวกเขาก็จะมาช่วยพวกเราแล้วอย่าหลับสิท่านเป็นองค์รัชทายาทของต้าจิ้งอยากจะมาจบชีวิตที่นี่อย่างนั้นเหรอท่านอย่าหลับเป็นอันขาดนะ
ตายอยู่ที่นี่ ก็ดีเช่นกัน
ท่านพูดเหลวไหลอะไรกันหากท่านตายอยู่ที่นี่ข้าไม่มีทางไว้ชีวิตท่าน
<laughs> สภาพข้าในเวลานี้ คงไม่ต้องรอให้เจ้าไว้ชีวิตแน่
หากท่านตายอยู่ที่นี่เช่นนั้นทหารเรือของข้าจะทำยังไงข้าร่วมเป็นร่วมตายเป็นเพื่อนท่านที่เจียงหนานเพื่อฝังรวมกับท่านได้ยังไง ท่านอย่าเพิ่งนอนสิท่านไม่ฟื้นขึ้นมาข้าจะคืนในสิ่งที่ติดค้างได้ยังไงท่านรีบฟื้นมาสิท่านจะตายไม่ได้นะ อย่าตายนะ
เหรินอันเล่อ วันซั่ว
ท่านอย่ามาพูดว่าวันซั่วกับข้าเขาเป็นเด็กน้อยจะไปเข้าใจอะไร ท่านอย่านอนสิห้ามนอนต่อนะเพคะ ข้ายังไม่ได้ชดใช้หนี้บุญคุณท่านเรื่องถนนอูหลิวเลย
ข้า ไม่ต้องการให้เจ้าชดใช้ ข้า
หันเย่ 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 จะนอนไม่ได้นะหันเย่ท่านจะนอนไม่ได้นะ คนไปไหนกันหมดมีใครอยู่ไหม ถ้ำถ้ำข้าเห็นถ้ำแล้วหันเย่พวกเราไม่ต้องหนาวตายแล้วท่านรีบฟื้นสิท่านรีบฟื้นสิ ข้า ข้าไม่มีทางที่ท่านตาย
我和你相聚这云端和海洋，一念情，一念缘，为遗忘身在何方？问过往，恩怨如何细细端详？
ใกล้จะถึงแล้ว หันเย่ ท่านอดทนอีกหน่อยนะ
时光耳旁说无常，注定只会昙换衣裳，转身隐藏那眼底的清爽。纵然遗憾成网，难抚几多惆怅。身被所求月夜凄凉。奈何思念无望，爱意只剩个天涯海浪。水天相拥不过是美梦一场。土断线又回响，心底藏触不到的对方。谈情长，爱恨怎可随意去唱？我和你相聚着云端和海洋，一念起，一念远，为遗忘身在何方？问过往，恩怨如何细细端详？时光耳旁说无常。奈何思念无望，爱意沉上个天涯海浪。水天相拥不过是美梦一场。土断线又回响，心底藏触不到的对方。